สวัสดีครับ ผมปิ๊กเฉลิมพลนะครับ จากช่อง Sale Land and House นะครับ YouTube Sale Land and House เพจ Sale Land and House นะครับ วันนี้จะพามาดูที่ดินหนึ่งแปลงนะครับ ในจังหวัดนครสวรรค์นะครับ อำเภอเมือง จังหวัดนครสวรรค์ ตำบลพระนอนนะครับ แปลงนี้อยู่ที่บ้านห้วยลึกนะครับ บ้านห้วยลึก ที่แปลงนี้เป็นเป็น พื้นที่ใกล้เคียงกับ บ้านดงขุยเนาะ ดงขุยกับห้วยลึก แปลงนี้บอกเลยว่าราคาถูกมาก ถูกแล้วก็ใกล้กับถนนดำมาก ถนนดำถนนเส้นหลักเนาะ เส้นนครสวรรค์ท่าตะโก เส้นนี้เป็นเส้นนครสวรรค์ท่าตะโก สามศูนย์ศูนย์สี่ นะครับ เส้นเลข สามศูนย์ศูนย์สี่ ห่างเข้ามาจาก สามศูนย์ศูนย์สี่ นะครับ เข้ามาฝั่ง เอ่อไปทางดงขุยเนี่ยเนาะ ถนนเส้นนี้จะเป็นถนนดิน ห่างเข้าไปทะลุเอ้ยทะลุไปทางหมู่บ้านดงขุยได้นะครับ ทะลุไปทางหมู่บ้านดงขุยได้ เป็นถนนดินห่างจาก สามศูนย์ศูนย์สี่ มาถึงแปลงนี้ประมาณ ห้าร้อย เมตรนะครับ ห้าร้อย เมตร แล้วก็เนื้อที่แปลงนี้มีจำนวน สี่สิบ ไร่นะครับ สี่สิบ ไร่ ดูคลิปให้จบก่อนแล้วจะบอกราคา แปลงนี้ถือว่าโอ้โห น่าเก็บมาก และเป็นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวไปเลยนะครับ ยาวเลย ถึงจะเป็นที่ไร่ทำไร่อ้อยอะไรแบบนี้นะ แต่ว่า เป็นแปลงสวยนะครับ สวยและทำเล บอกเลยว่าสุดยอด คือตรงนี้ คือตรงนี้หน้าแบบ อารมณ์เหมือนใครเคยไปบ้านมุงเนินมะปรางอะเนาะ บ้านมุงเนินมะปรางจะได้แบบ วิวนี้เลยอะ ถ่ายรูปปุ๊บออกมาโพสโซเชียล คนมาแน่นอน
เอาเรื่อง
เหมาะกับการทำไร่พวก ไร่ทานตะวัน ไร่ทุ่งปอเทืองอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เป็นเอ่อเป็นถ้าเป็นพื้นที่เขาเรียกว่าอะไรพื้นที่ธุรกิจเนาะในในในโซนเนี้ยทำเลนี้เหมาะมากเลยเพราะ background จะเป็นภูเขาเนาะ ภูเขาดูดิ ยามเย็นยามเช้าโอ้โห ที่ตรงนี้ถ้าใคร ตาถึงเนาะตาถึงแล้วก็ ตาถึงแล้วต้องบอกว่า คือสวยเลยอะสวยเลยอะถ้าเป็น ทำเป็นชั้นลอยเนาะชั้นดาดฟ้า ขายทำคาเฟ่หรือว่าขายกาแฟหรือว่าทำเป็นทุ่งปอเทืองไว้ถ่ายรูปเนาะแล้วจะมี background ภูเขาไว้ให้ด้วยเนาะทำเลสวย background ภูเขา แบบนี้นะครับ background ภูเขาสวยๆแบบนี้สี่สิบไร่ ไร่ราคาละ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท โอ้โห หนึ่งแสนสองหมื่น บาท ขอบอกว่า โอ้โห คือแบบ ได้ background แบบนี้ไปด้วยอ่ะ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทไร่ละ คือโคตรคุ้มเลยนะครับ ก็ประมาณสี่ สี่สิบไร่ก็ประมาณ เท่าไหร่ สี่ล้านนิดๆเนาะ ถูกต้องไหมครับ สี่ล้านนิดๆ ประมาณนี้ สี่ล้านนิดๆ ได้ทำเลแบบนี้นะครับ แล้วก็โอ้โห นี่นะครับ พามาดูแปลงนี้ แปลงนี้ตอนตอนนี้ยังเป็น เป็น ลงไร่ข้าวโพดอยู่ แต่ว่าก็ เหมือนจะเพิ่งปลูกนะครับ เหมือนจะเพิ่งปลูกนะแปลงนี้ นี่เลย นี่เลย นี่จะเป็นแปลงนี้ แปลงนี้ หน้า หน้าแปลงเริ่มจากตรงนี้นะครับ ตรงหญ้าๆยาวไปนู่นเลย ยาวไปนู่น แล้วก็ยาวไปสุดนู่น เห็นเสาไฟฟ้าไกลๆนู่นนะครับ แปลงนี้ยาวไปเลย สี่สิบ ไร่
ความกว้างยาวโดยผมหันหน้าเข้าแปลงนะครับ ด้านหน้าแปลงจะ หนึ่งร้อยเจ็ด เมตร ด้านซ้ายมือผม ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า เมตร ด้านหลัง หนึ่งร้อยสิบสาม เมตร และด้านขวา หกร้อยแปด เมตร โดยประมาณครับ
ไร่ละ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท ถือว่าโคตรคุ้มเลยนะครับ แยกมาจากทางหลักแค่ แค่ ห้าร้อย เมตรเอง ห้าร้อย เมตร คือแบบดีมากเลยอ่ะ มัน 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 มันควรจะเป็น มันควรจะเป็นคาเฟ่ หรือว่าควรจะเป็นแบบ ที่พัก กำลังแบบที่พัก ไอ้แบบช่วงเดือนธันวาเนาะ ถ้าใครตาถึงแล้วแบบยัง ยังสร้างทันนะ นี่เลย น่าแบบเป็นที่แคมปิ้งอะไรนะ บรรยากาศหนาวๆอะไรเงี้ย โอ้โห เหมาะเลยนะครับตรงนี้ โอเคครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปดู เดี๋ยวไปดูวิดีโอประกอบในโดรนเนาะ แล้วก็จะอธิบายรายละเอียด ในโดรนนะครับ ครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ในช่อง YouTube Sale Land House ของผมด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครสนใจก็สแกน คิว อาร์ Code เพจ Facebook กับเพจกับ แอปพลิเคชัน ไลน์ ได้เลยนะครับ ได้ขึ้นตามนี้เลยนะครับ ครับ ยังไง ขอบพระคุณมากครับ ที่ทำที่สำหรับการติดตามนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ